สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมลุงพลนะครับ ผมจะมารีวิวบันไดเนี่ยครับ บันไดที่สามารถขึ้นเสาไฟฟ้าได้ ครับ สั่งมาจาก Lazada นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าประกอบยังไง มันมีกี่รูปแบบครับผม ไปดูกัน นี่ลุงพลจะมารีวิวบันไดนะครับบันไดแปลงร่างนะครับพอดีแฟนซื้อมานะครับสั่งใน Lazada นะครับ มีโครงการเอาไว้ใช้ที่บ้านพอดีผมทำกับเหล็กมันหนักครับ ผมทำเหล็กหนักแบกใช้งานลำบาก นี้เป็นบันไดสั่งมาจาก Lazada นะครับ ในราคารวมค่าส่ง 1,800 กว่าบาทนะครับ4 เมตรนะครับ <coughs> ยาว 4 เมตร ยาว 4 เมตรและการแปลงร่างของเขานะครับแปลงร่างได้หลายแบบนะครับดู ตั้งแบบ นี้ก็ได้นะครับตั้งแบบยืน แบบนั่งร้านนะครับแบบนั่งร้านก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็มีกิ๊บล็อกเรียบร้อยแบบนั่งร้าน ทำได้หลายแบบครับ 3M นี่ครับ เป็นภาษาปากีสนะครับทำได้หลายอย่าง ให้ยาวสุดก็ได้นะครับผมกล่าวว่าผมซื้อมาแล้วผมจะใช้งานผมจะรับจ้างติด สายไฟฟ้านะครับติดขึ้นแฝนเล็กไฟฟ้า นะครับยาว4 เมตรก็พอแล้วครับ การแปลงร่างของเขาก็ไม่ยากครับแค่กดล็อกตัวนี้นะครับ ปลดล็อกตัวนี้ แคลกดังมันดังแคลกกำนึงมันก็ไปได้ล็อกเดียวนะครับ เนี่ยปลด แคลกนี่ครับแล้วเราสามารถง้างได้เลยครับ ง้างแปลงร่าง นะครับ เป็นคันไดตรงได้เลยนะครับตรงความยาว4 เมตรนะครับ นี่ครับเราสามารถปลดล็อกนี้ นี่ครับ ปลดล็อก โอเคครับเนี่ยครับ ครับนี่ครับโอ้นะครับ ปลดล็อก ความยาวได้4 เมตรนะครับน้ำหนักเบานะครับ ความยาว4 เมตร เนี่ยเราสามารถพาดขึ้นได้แล้วนะครับ ขึ้นที่สูงๆและสามารถแปลงร่าง ได้เป็นตัว V ได้นะครับเดี๋ยวผมจะภาพให้ดู ใช้งานง่ายครับแต่ราคามันจะ สูงหน่อยแต่ก็ใช้งานอาจจะคุ้มอยู่ ครับดึงเข้ามา แค่ล็อกเดียวนะครับบล็อก แล้วก็ขึ้นมา นี่ครับ พับเลยครับ นี่ครับผ่านไปแล้ว1ล็อกนะครับ นี่พับได้ครับ นี่ ตาดังแคลกแล้วเราดึงคืนมาหน่อยนึงเขาจะเป็นลักษณะ นี่นะครับตัววี บันไดตัววีมีความแข็งแรงครับ ยากหน่อย นะครับ ประกอบง่ายๆ ครับ มีความแข็งแรงนะครับ สั่งใน3 วันได้เลย เขาใช้กิ๊บล็อกเขาล็อกเป็นอย่างดีนะครับ มีสปริงเรียบร้อย นะครับ ขึ้นได้นะครับ ขึ้นได้ นะครับ ทำงานได้สะดวก เดี๋ยวปรับไปพาดที่สูงๆ ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไป ดู พอดีขยายเขตไฟฟ้าด้วยเข้าล็อกผมพอดีเดี๋ยวผมจะ พาไปรับจ้างแฝนแลกไฟฟ้านะครับแฝนหม้อ นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เอาไปพาดกับเสาไฟดู นี่ครับ <coughs> นากานากา <laughs> นี่ครับมีคนมาแซวครับบอกเอาขึ้นลำไยยัดหม้อเนาะมันก็ขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองพาด เสาไฟดูนะครับ เราต้องแปลงร่างเขาก่อน คือปลดล็อกนี่ครับ นี่ครับ ตอนนี้ผมปลดแล้วนะครับ ง้างออกมาแล้วครับ ง้าง ผ่านไปล็อกหนึ่งนะครับเขาจะหยุด เราต้อง เอาอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ครับ ทีนี้ก็สามารถได้ตรงได้เลย นี่ครับ โอเคครับ เราก็สามารถพับขึ้นบนได้เลย นี่ครับสมมุตินะครับ สมมุติขึ้นไปแฝนเล็ก นะครับ ตั้งดีๆ นะครับ ขึ้นได้สบายเลย แฝนเล็กได้สบายโอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อ นี่ครับ ผมจะลองสาธิตขึ้นให้ดูนะครับ ตั้งประมาณนี้ ขอดูถ้าผมตกก็คันไดนี้ก็ขายไม่ได้แล้วครับ สั่งมาจาก Lazada Shopee ก็มีนะครับ Shopee ก็น่าจะมี นี่ครับขึ้นได้สบายเลย แฝนเล็ก4 เมตร นะครับอันนี้ข้ามทางนะครับข้ามทางก็ต้องมีคน ถือข้างล่างหน่อยเราก็ขึ้นได้ละอันนี้มันไม่มีคนจับข้างล่าง แต่คันไดก็แข็งแรงอยู่นะครับ นะครับ สามารถแฝนเล็กได้ ข้ามทางได้สบาย โอ้ ขึ้นลงกันใหม่ครับตัวใหญ่ครับผมน้ำหนัก70กว่ากิโล ลองใช้งานจริง ตามจริงใช้งานจริงครับ สามารถแฝนเล็กไฟฟ้าได้ จะพอดี4 เมตร โอเคครับ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย